สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการลุยแรงค์ EP ยี่สิบ นะครับในซีซั่นสิบห้า เป็นการลุยแรงค์แบบเดือดๆนะครับกราฟชันๆนะครับรวดเดียวขึ้นหนึ่งล้านนะครับก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เติมง่ายแค่ปลายนิ้วกับ CookieLand Shop ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาพิเศษถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สองช่องทางติดต่อ Description ใต้คลิป เริ่มที่เกมแรกกันเลยครับ อันนี้ไต่จาก เก้าแสนเจ็ดหมื่น ขึ้นไปหนึ่งล้านเลยนะครับ รวดเดียวนะครับสี่เกม มาดูเกมแรกกันครับ ผมมาในชุดขาวนะ เจอ สี่สองสี่ นะครับ มาดูกันว่าแผนเกมรุกจ๋าๆกับแผนแบบกลางๆนะครับ รับดีสวนได้นะครับ มาเจอกันจะเป็นยังไง มาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ได้บอลอยู่ครับ จ่ายบอลติดลูกนี้ สวนได้ครับ อานาย อานายได้อยู่ลูกนี้สับแล้วครับ จังหวะนี้ ใครก็เอาไม่อยู่เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เขาจ่ายบอลไม่ละเอียดนะครับ ก็โดนตัดไปแล้วก็สวนกลับทีเดียวเป็นประตูเลยครับ ใน play แรกนะครับสำคัญมากๆสำหรับ play แรกนะ อยากให้เพื่อนๆดูนะครับ play แรกพยายามเล่นรัดกุมนิดนึงครับ อย่างน้อยให้เราได้จบสกอร์ครับ เข้าไม่เข้าว่ากันอีกทีนะ โอเค มาดูกันต่อครับ เขาได้บอลอยู่นะครับ ผมชุดขาวนะครับ ผมชุดขาว นิโก้วิลเลียม นิโก้วิลเลียมตัวจี๊ดเลยนะ ไวจัดนะ นิโก้โยนมาโขกเซฟไว้ได้ดอนนารุม่า ได้อยู่ครับ ตัดบอลไว้ได้ เอาแล้วครับ แทงมาข้างหน้าสวนเลยครับ สามต่อสอง ขวิชาสับ สี่สิบห้า ไปทีนึง แทงมาที่อานาย อานายตอกลูกนี้ เรียบร้อยครับ สองศูนย์ นะครับ สอง play เป็น play สวนกลับนะครับ เพื่อนๆดูวิธีการเล่นในการสวนกลับดีๆนะ สวยจัดๆนะครับ ถือว่าไอเดียดีสำหรับวันนี้นะ หัวสมองปลอดโปร่งนะครับ โล่งๆนะครับ วันไหนหัวโล่งๆเล่นดีๆนะ มันก็จะเล่นดีครับ จังหวะเมื่อกี้สวนคมๆเลย มา เอ็มบัปเป้ ปั่นด้วยซ้ายไหม ไม่ปั่นจ่ายมาก็ติดเลยครับ มาต่อที่ซาร่าเปิดด้วยขวาไม่ถนัด ตัดไปได้ที่ซาจิบาครับ สวนกลับอีกแล้วครับควิชาต่อมาที่อานายโดนตัดไว้ได้ แทงต่อมาที่อานายครับ สับเลยครับ ไปแล้วอานาย เปิดไม่เปิด เปิดไม่เปิด เปิดไม่ได้ครับ ติดมาคูกูเรย่า นิโก้วิลเลียม แทงมาที่อานาย เอเวอเป้ โรนัลโด เอ็มบัปเป้ ส่งให้เพื่อนวิ่งมาแล้วครับนิโก้วิลเลียมโยนมารับไว้ได้ง่ายๆครับ นิโก้ต่อให้เท้าห้าห้าแต่ว่าค่าเปิดบอลไม่ดีนะครับ ยิงเบาเปิดบอลก็ไม่ได้ดีมากนะแต่วิ่งเร็วอันนี้ยอมรับวิ่งเร็วคล่องตัว นะครับนิโก้วิลเลียมก็สำหรับคนที่เอาไว้เลี้ยงหาจังหวะในด้านปีกนะครับนิโก้วิลเลียมแนะนำผมเคยเคยเล่นแล้วร่างเก้าหกนะแต่อันเนี้ย ร่างนี้น่าจะเก่งกว่านะครับ มาต่อครึ่งหลังครับนำมาแล้วสองประตูต่อศูนย์นะครับ ถือว่าสถานการณ์ได้เปรียบสุดๆนะ เล่นง่ายนะครับนำเยอะก็เล่นง่ายครับ โดนตัดไว้ได้ที่มาที่อานายครับอานายแทงต่อมานิโก้นิโก้สับ เฟอร์ดินานด์ประคองอยู่ด้านในครับเฟอร์ดินานด์โยนมาอย่างนี้ก็ ไซก้อยอย่างนี้ก็ไม่ได้เลยครับ เห็นไหมค่าการเปิดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับนิโก้เปิดเลี่ยจะดีกว่า มา ขึ้นเกมมาที่ชีโนล่าชีโนล่าแทงมาที่อานายอานายคาวัสเคเลียคาวัสสับไปแล้วครับเรียบร้อยครับลูกนี้ แทงไปลูกนี้ก็ เป็นยังไงกรรมการเป่าไปที่จุดโทษครับโอ้โหหลอกยิงไปหนึ่งที อานายรับหน้าที่สังหารกดไปนะครับมุมซ้ายง่ายๆนะครับสามประตูต่อศูนย์ สวยๆ ง่ายแล้วครับเกมนี้นำสามลูกนี่เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับไม่กดดันนะครับ อย่างน้อยเราก็เสียได้ หนึ่งสอง ลูกนะครับ อานาย เฮอร์นันเดสหลุยเฮอร์นันเดสนะครับไม่ใช่เตโอนะเมื่อกี้ โยนมาที่ชิโนล่าครับ อานาย อานายจะสับโยกหาพื้นที่แทงต่อครับวิชาครับวิชาโอ้ยลั่นนะครับลั่นจะกดสับนะแต่หน้ามือน่าจะอ้วนนะนิ้วอ้วนไปโดน ปุ่มยิงนะครับไม่งั้นได้อีกลูกนะหลุยส์เฮอร์นันเดส ตำนานเม็กซิโกนะครับ วิชาต่อส้นมาก็ติด มาที่เฮอร์นันเดสอีกทีอานาย อานายก็จับบอลไว้ไม่อยู่นะครับนาทีที่แปดสิบแล้วนำอยู่ สามศูนย์ ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเกมนี้นะครับก็ดูว่าจะคลีนชีทไหม เตโอ กุลิต วิล่าวิล่าโดนแย่งหืมเกือบเกือบ เขาบีบแล้วนะครับ อานาย อานายสับลูกนี้ ได้ฟาวครับลูกนี้โอ้โห กุลิตรับหน้าที่สังหารนะครับ เรียบร้อยครับไม่วิ่งไปกันนะครับเขาน่าจะโยนแล้วนะ ก็ถ้าไม่โยนเขาน่าจะวิ่งไปกันนะครับอันนี้ก็ปั่นไปเข้าไปง่ายๆเลยนะครับฟึบฟึบไปเลย ก็นาทีที่ แปดสิบเก้า ครับ กับสกอร์ สี่ศูนย์ ถือว่าเกมรุกดุดุเลยนะครับ
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of
ดุ จัดเลยนะ วันนี้ผีเข้านะครับ ได้ไหมกรรมการให้ไหม ให้ไหมครับ ไม่ให้แล้วนะครับ ก็จบไปด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูสถิติหลังเกมกันนะครับ เหตุใดจึงชนะเยอะขนาดนี้ อ่า เขามีโอกาสยิงหนึ่งเข้ากรอบหนึ่งไม่เป็นประตูนะครับ ผมยิงห้าเข้ากรอบสี่เป็นประตูสี่นะครับ ก็ครองบอลน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมชนะเกมนี้ก็คือความแม่นยำในการส่งนะครับ ก็ เจอกันเกมหน้า ต่อกันที่เกมที่สองสำหรับวันนี้นะครับ เจอแรงค์ต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับ ผม เก้าแสนแปดหมื่น นะครับ ใกล้แล้ว ใกล้ขึ้นล้านแล้ว มาดูว่าเกมนี้เราจะเก็บสกอร์เก็บผลลัพธ์ได้ไหม สี่สองสองสอง เหมือนเดิมครับ เจอกับ สี่สองสามหนึ่ง แนโร่ โอ้โห แฟนบัตเทน อองลีซาร่าครับ ตัวเมตาตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีความเร็วต่อหายยิงแรง มา ตั้งกันใหม่ครับ กุลิต ยอนครับ วิชา อานาย ชิโนล่า ชิโนล่ายังไงดี ชิโนล่ากลับหลังไปก่อน ไปไม่ได้ก็ส่งกลับหลังนะครับ กับวิชา กับวิชา วนหาช่อง ปาดมาลูกนี้ อื้อหือ กำลังจะกด ปัดจอรอแล้วนะครับ เมื่อกี้ โดนกุลิตตัดไว้ได้ ลูกนี้ก็แทกไว้ได้ ที่วอลเกอร์ มาที่มันครับ ครับวิชา ครับวิชา โยกแล้วก็สับ ออกข้างมาแล้วก็เปิด โขกไปด้วยอา ไนน์ครับ ไม่ต้องกระโดด เปิดดีๆนะครับ แม่นๆเข้าหัวไปเลย ไม่ต้องโดด หนึ่งประตูต่อศูนย์ เอาละว่ากันใหม่ บอลมาที่ไฟมาเทนตอก ตอกแซะไม่อยู่ วิ่งไปแล้วครับ อื้อหือ ลูกนี้ต้องชมวอลเกอร์นะครับ วิ่งเข้ามากระแทกออกไม่ได้นะครับ ยังไงดี ทุ่มไปไหน ทุ่มกลับหลัง มาที่เตโอ เตโอจ่ายสายก้อยมาที่กุลิต ปาดมาที่ไดโก้โจต้า อองลีดึงกลับ อองลีปั่น ปัดไม่ได้ โหย เส้นเอ็นแทบขาด ดอนนารุม่า โอ้โห รูดิเกอร์ครับ สายมง เบียดแล้วก็มงไปเลยครับ รูดิเกอร์ โอ้มาที่หนึ่งหนึ่งแล้วครับ
For S C Barcelona,
ตอนนี้กลับมาเท่ากันแล้ว
number four, Antonio Rudiger.
โยนครับ หลอกแล้วก็แทงไปติด โดนสวนกลับมาครับ หนึ่งต่อสี่ ยังไงดี ฟานมาเทน อองรี อองรีกระชากไปแล้ว อองรี ยังไง อองรีโดนกระแทก อองรียังอยู่ โอ้โห อองรีเสียฟาวนะครับ จังหวะนี้ อืมแต่มันหวาดเสียว เสียวโดนตัดนะครับ เห็นครับคาวิชา วิรา อานายสับแล้วก็แทงต่อไปที่ชิโนล่าหลุดไปแล้วครับ วิ่งมาที่ปีกสุดเส้นไหมสุดเส้นแล้วปาดกลับมาเรียบร้อยครับ ลูกนี้นะ
And a goal for Leeds United,
มี ความเสี่ยงว่าจะออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ภาพช้าท้ายคลิปนะครับ
number nine.
เหมือนออกไปแล้วนะครับ แต่กรรมการไม่เป่า มีประเด็นนะครับ ถ้ามี วี อาร์ นี่แจ๋วเลย แต่ก็ครึ่งแรกนะครับ บวกห้านาที แล้วก็หมดครึ่งแรกไปครับ นำอยู่สองประตูต่อหนึ่ง
Club Secretary, please note, Mister Moon has left the building.
เดี๋ยวเรามาดูเกมครึ่งหลังกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ผมจะต้านอยู่ไหม รุดกุลิตแทงมาลูกนี้ตัดไว้ได้ ได้ฟาวล์นะครับ พันบัตเทนกระแทกนะ เฟอร์ดินานด์ วิรา ยอนคราฟ คาร์ลสเคเลีย ที่กุลิต กุลิตแทงมาที่อานาย อานายได้บอลโดนแซะ เรียบร้อย โดนตัด เอาละครับ หนึ่งต่อสี่ ยังไงดี ต่อไปแฟนบาเทน ต่อไปแล้ว ไปแล้วครับ แฟนบาเทนโยกกลับมาแล้ว open up แล้วยิงลูกนี้เซฟไว้ได้ครับ เบาไป แฟนบาเทนเขาจะยิงแรงแต่ปั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ข้อเสียของแฟนบาเทนก็คือ skill สามดาวครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดมี skill สามดาวใช้ lane change นะ ใช้สี่ดาวนะ ใช้ lane change น่าจะมีโอกาสนะครับ อ้าว ชิโรล่าหลุดไหมแล้วครับ คลึงอนาล็อก แล้วแทงมาลูกนี้เบาไปครับ โอ้โห อองรี แวนบัตเทน ผมว่าจุดที่เขาเสียนะ เกมนี้ก็คือเขาจ่ายบอลขึ้นหน้าไวเกินไปครับ มันทำให้ตัวผู้เล่นมันน้อยครับ สังเกตดีๆ พอเรารีบเอาบอลขึ้นหน้าเนี่ย ตัวผู้เล่นเราจะน้อยมากนะครับ เสียเปรียบ เราถ่ายบอลหาจังหวะให้เพื่อนขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีก่อนครับ แล้วค่อยค่อยทำทำเกมรุกนะ จ่ายติดนะครับ ซาร่าไปที่ดีโก้ โจต้าหมุนรอบนึง แทงมาที่บัตเทน มาที่อองลีครับ อองลีสับไปแล้วครับ อองลี ไปไหม ไปแล้ว อองลีดึงกลับ มาจ่ายมาตรงกลาง ดีโก้ โจต้าโดนตัด ชิโนล่า วิระ อานาย หมุนรอบนึงแล้วก็สับ เก้าสิบ เรียบร้อยครับลูกนี้ ปั่นมางาม โอ้โห เดี๋ยวไปชมไฮไลท์ท้ายคลิปนะครับ ลูกนี้นะ
Leeds United goal,
สับ เก้าสิบ ทีเดียวหายเลยนะครับ
number seventy-seven.
อ้าว ออกเกมไปเลยครับ ขออนุญาตตัดนะครับ ออกเกมไปแล้วนะ ก็จบไปด้วยสกอร์ สามหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติหลังเกมกันนะครับ อ่าผมยิงสามเข้ากรอบสามเป็นประตูสามนะ เกมรุกคมๆเลยนะครับ เขายิงสามเข้ากรอบสามเป็นประตูหนึ่ง ครองบอลผมเหนือกว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็นี่นะครับ keyword ก็คือการส่งแม่นยำ ต่อเนื่องที่เกมที่สามมาเลยครับ ผม เก้าเก้าห้า แล้วนะ เกมนี้น่าจะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน สี่สองสองสอง ครับ เจอกับ สี่สามสาม Holding หืม ปีกซ้ายขวาตัวจี๊ดกองหน้าเป็นยูฮันครับนะครับ เป็นตัวเล็กทั้งคู่ความคล่องตัวสูงทั้งสามตัวนะครับ แนวรุกนะ มา ผมอยู่ชุดสีเหลืองนะครับ คู่แข่งสีฟ้านะ อ้าว ล้ำหน้าลูกนี้ ล้ำไหม ไม่ล้ำเดินครับ แทงมาที่อนาย อนายจ่ายตัดไปที่ตรงกลาง คอรัสเคเลีย โดนแซะนะครับ วิ่งไม่เอาบอลไม่ทันด้วย ฮามซิกได้บอลมา แทงมาที่ครับ วินิซิอุส วินิซิอุสจูเนียร์ เดินครับ เดินครับ เลนเชงไปที สับ สับ ดึงกลับ แล้วก็แทงมาตรงกลาง โฟเดน โฟเดนหมุนตัวยิงเบาไปหน่อย ตั้งสติ ตั้งสติก่อนนะครับ เมื่อกี้เกมไวมาก ลองดึงเกมให้ช้าลงนิดนึง นะถ่ายบอลให้เพื่อนขึ้นมาครับ ไม่ต้องรีบเอาบอลขึ้นหน้านะครับ รีบไปก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ อาลูกนี้ครับ อานายปัดจอสวยๆครับลูกนี้ ไม่ต้องจับนะครับ วิโอลาแทงมาแล้วปัดต่อไปเลยครับ อย่างโกงนะ การปัดจอนะครับ เพื่อนๆลองฝึกนะครับ ผมไม่ได้ใช้ปัดจอทุกลูกนะ แต่ว่าจังหวะที่ต้องปัดก็ปัดนะครับ มันจะเร็วกว่า ยิงเร็วกว่า จังหวะเมื่อกี้ถ้าจับบอลมีโอกาสโดน ลูกนี้ วีซีซีอุสจ่ายไปติดยิงไปติดเอาแฮมซิก หมุนกลับมาแล้วกด โอ้โห crossover เสาสอง มาเร็กแฮมซิกนะครับ ตำนานนาโปลี ทรงผมโมฮอคที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ โคตรเท่
Goal for the visitors,
ดูหมุนไปแล้วก็ยิงเลย
number fifty-three.
หนึ่งหนึ่งอีกแล้วครับ สถานการณ์กลับมาเท่ากันปกติแล้วครับ มาดูกันต่อ ชิโนล่าสับ ความเร็วมันได้จริงๆนะชิโนล่า คาร์ลอสเคเลียมาที่อนายลูกที่สองครับ ปัดเหมือนเดิมครับ โอ้โห อย่างแรง คือจังหวะมัน ถ้าตัวประกบมันห่างนะครับ เราเห็นปุ๊บเราปัดไว้รอเลยก็ได้ครับ จิโนล่า โยนครับโยนครับ หมุนหาเพื่อนก่อน ทางนี้ว่างเลยครับ คาร์ลอสเคเลีย open up ไปทีนึง สุดเส้นแล้วปาดเข้ามา หืม จิโนล่าเข้าไม่ถึงบอล โยนครับได้บอลมา จ่ายมาที่ โฟเดนแล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับนำอยู่
Half time, don't forget, we'll be having
สถานการณ์ได้เปรียบนะครับเดี๋ยวมา
Also, don't
ดูกันในครึ่งหลัง
program draw number from the back page of your program.
ฟิลโฟเดน โรดี้ กลับมาที่โฟเดนครับ โฟเดนโยนมาเลยข้างริมที่วินิวินิโยนเข้าไปไม่มีอะไรครับ ชีโนล่ามาที่อาร์ไนโดนแท็กแทงบอลไว้ได้ โยนครับมาที่โฟเดน โฟเดนต่อแล้วไงต่อแล้วโยกกลับมาโยน มาตรงกลางนี้ก็ตัดบอลนี่ครับ โอ้โหทำซิกหมุนตัวอย่างสวย ยังได้อยู่ได้ไหมแทงไม่ได้มาที่เฟอร์ดินานด์เอาละครับได้บอลสวนจังหวะนี้ บอลได้อยู่ครับ อาร์ไนอาร์ไนโอ้โห อาร์ไนช้าไป หมุนช้าไปโดน ฟิลโฟเดนตัดเข้าตรงกลางมาเลยครับซิกแทงมาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้น่าจะปัดเหมือนกันนะ ประกบห่างครับหลงครับเมื่อกี้หืม อย่างสวยเลยนะครับแทงมาลูกนี้ไม่ล้ำด้วยนะเตโอห้อยอยู่ งามๆเลยโยฮันครับ เสมอ สองสอง ครับนาทีหกสิบห้า อื้อหือ โดนกระแทกไปลูกนี้โอ้โหโดนแทงมาลูกนี้วินิยาดึงดึงกุลิตดึงดึงไว้ดึงไว้ก่อนแล้วก็เซฟไว้ได้ ไหลแทบหลุดนะครับ เมื่อกี้ที่ผมเคยสอนไปนะเป็นคลิปสิบเอ็ด skill play นะครับ ก็กดแย่งบอลย้ำๆนะไม่ต้องกด tackle นะกดแย่งย้ำๆมันจะดึงแบบนั้นนะทำให้เสียจังหวะนะครับ เพื่อนๆเอามาใช้ได้เลย จังหวะฟาวก็ต้องฟาวแหละเพราะมันหลุดไปแล้วครับ มาที่กุลิต แทงมาตรงนี้ครับคารัสเคเลียปั่นลูกนี้ กองหลังมาบล็อกไว้ได้ กุลิตเตะมุมไปครับ โอ้โหง่ายๆเลย มิลินโควิดซาวิกนะครับ ไปแล้วครับมาที่โยฮันคราฟ โยฮันครับแทงต่อไปที่วอลเกอร์เอาแล้วครับแบ็คหายสวนเลยครับแบ็คหายอย่างนี้ไวครับปื๊ดอาร์ไนแทงมาที่คาราเคเลียแล้วก็ชิปไปลูกนี้สวยๆอาร์ไน ง่ายครับโอ้โหยังดีนะเพื่อนมาซ้ำไว้ได้นะครับคาวัตคาวัต แบ็คหายต้องรีบนะครับเพราะเห็นเพราะเกิดเขาเอาแบ็คขึ้นมาเติมปุ๊บแล้วเขาพลาดเนี่ย เราสามารถเจาะฝั่งที่แบ็คเขาขึ้นมาได้เลยครับอันนี้เป็น ต้องมีสติในการเล่นนิดนึงนะก็คือถ้าเราเห็นว่ามันพลาดไปแล้วนะครับก็ต้องต้องเจาะตรงนั้นเลยครับก็จบเกมไปสามต่อสองนะครับจังหวะที่เขาพลาดลูกนั้นแหละลูกเดียวเลยเดี๋ยวเรามาดูสถิติหลังเกมกันครับ ของผมยิงห้าเข้ากรอบห้าเป็นประตูสาม ของเขายิงหกเข้ากรอบหกเป็นประตูสองนะครับ ครองบอลไม่ต่างกันมากนะครับความแม่นยำในการส่งถือว่าผมเหนือกว่านะ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ในมาตรฐานนะครับ มาดูเกมที่สี่กันนะครับ ขึ้นล้านไปแล้วด้วยนะมาดูเกมที่สี่กันเกมนี้เกมแถมนะครับ ก็ไหนๆขึ้นแล้วก็กดต่ออีกสักเกมหนึ่งก็เจอสี่สองสี่ นะครับ ผมก็ สี่สองสองสอง เหมือนเดิมมาในชุดขาวนะครับคู่แข่งเป็นชุดสีเขียวขาวนะครับ มามาดูกันว่าเกมนี้จะ กราฟชันต่อเนื่องไหมนะครับ เอาขึ้นมาที่ริวันโดริวันโดแทงมาครับแทงไม่ดีครับ ลูกนี้จ่ายสวยเลยแต่ว่าส่งกลับมาก่อน คาวัตเคเลีย ต่อกลับมาที่กุลิตปาดไปที่โยวันครับตรงครับแทงมาตรงกลาง อานายแทงมาคาวัตเคเลียปั่นลูกนี้ จังหวะไกลไปนิดนึง ไกลไปหน่อยไกลไปหน่อย ถ้าโยกอีกทีน่าจะได้นะครับรู้สึกว่าช่วงนี้ผมลืมใช้ skill lane change นะเวลาเล่นนะส่วนใหญ่จะแบบ โยกหามุมแล้วก็แทงแล้วยิงเลยครับ เดี๋ยวต้องต้องเอา skill เข้ามาประกอบด้วยมันจะทำให้เรามีโอกาสยิงมากขึ้น มุมมันจะเปิดมากขึ้นสำหรับการใช้ lane change นะครับ
The owner of
เดี๋ยวลง rank รอบหน้าเดี๋ยวลองใช้ lane change คู่ไปด้วยเดี๋ยวลองดู
D O.
โยนครับสับหลุดไปแล้วครับ ลูกนี้ยังไงดี เสียจังหวะไปแล้ว คิดไม่ออกเพื่อนไม่มาปาดเข้ามาที่กุลิตโดนแทงไหมกุลิต กลับมาที่เวล่าเวล่ายิงซ้ายไม่ได้ครับ ชิโนล่าปั่นลูกนี้ติดตูด วิเอร่ามาที่มันครับมันครับโยนมาลูกนี้อานายแย่งมงไปได้โห ลูกนี้ไม่น่าเข้านะครับ
For Leeds United.
อานายแม่งเบียดมงเข้าไปมุมมุมไกลเลยนะ นำมาแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ ถือว่าเปิดมาดีลาเฟลเลอา วิล่าแทงไปที่ ริวัลโดริวัลโดต่อเท้าซ้ายซะด้วยโยนมา กุลิบงไม่ได้ ได้บอลมาแล้วครับสวนครับอานาย สับหาจังหวะแทงไปที่คาวาเคเลีย ยังได้อยู่ค้ำแข็งแกร่งแทงมาที่อานายครับเรียบร้อยตรงนี้ ปั่นโค้งๆไปเลยครับ จังหวะที่เขาพลาดเราต้อง จบให้ได้นะครับไม่งั้น มันก็เสียของนะ บอกเลย สองศูนย์แล้วครับ ได้เปรียบในครึ่งแรกนำอยู่สองลูกริวันโดแทงมาลูกนี้ลาฟาเอลเลอาโหหลบไม่พ้น เสียฟาวล์ด้วยนะเลอาออล้ำหน้าล้ำหน้าโทษที เขาบีบแล้วครับนะบีบปุ๊บผมก็โยนข้ามกองหน้าไปเลยครับไปที่ตรงกลางเลย โอกาสมาแล้วครับแต่ว่าลูกนี้ก็ เล่นรีบร้อนไปนิดนึงนะครับใกล้หมดเวลาแล้ว โอเค จบครึ่งแรก
Coming up half time, don't forget we'll be having the lucky raffle,
สองศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรามาชมครึ่งหลัง กันต่อว่า
and also don't forget the lucky program draw number is on the back page of your program.
จะโดนหรือ ไม่นะครับ คลีนชีทได้หรือเปล่า ผลิตไปที่คราฟ ที่คาวาสเคเลีย อาร์ ไนน์ อืม อาร์ ไนน์ จะดึงอนาล็อกไม่พ้นนะครับ มาแล้ว ราฟาเอล เลอา เฟอร์นันโด ตอเรส ตอกไปกระแทกเลย เสียฟาวล์เลยครับอย่างนี้ ตอเรสแม่งตอกไปโดนขวางไว้ครับ เอาไปยืนเบียดกันทำไมนั่นน่ะ กุลิตแทงมาตรงนี้ ริวัลโด ริวัลโด power shot เซฟไว้สิครับ ง่ายไป ง่ายไป กุลิตโยนมุมลูกนี้มา สกัดไว้ได้ครับ คารัสเคเลีย อื้อหือ จังหวะมันติดพันแล้วมันดึงไม่ออกนะเมื่อกี้ กุลิตจ่ายติดครับ เขาถลำมาแล้วจ่ายนะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยดีนะครับ เตโอ มาที่ชิโนล่า อานาย คารัสเคเลีย อื้อหือ ติดยังได้อยู่ โยนครับ แทงมาที่อานาย ได้อยู่ครับ มาที่ชิโนล่า ชิโนล่า อื้อหือ ไม่กล้าสับเข้าไปนะ โดนนะ ป่าลูกนี้ก็ติดนะครับ ติดบล็อกได้เตะมุมนาทีที่เจ็ดสิบแล้วนะครับ โอ้โห ตีลังกายิงไปเลยครับ เวียร่า ทำไปได้ เดมเบเล่ เดมเบเล่ขึ้นมาที่โยนครับ ไปต่อที่ริวัลโดตอกไปหลุดแล้ว ยังไปไม่ได้ครับ เบี้ยวไปนิดนึง เวียร่า กุลิต กุลิตแทงมาลูกนี้ ตอเลสโดนตะคุบไว้ฟาวไหม ไม่ฟาว สวนแล้วครับ โยนครับ สับ ชิโนล่า ไปที่คารัสเคเลีย ต่อไปที่โยนครับ โยนครับ ยังได้อยู่ มาที่คาวัต คาวัตไม่ส่ง ยังได้อยู่ เอ้า เสียดายจะจัดนะครับ ส่งไม่ทัน โดนสวนมาที่ตอเลสนาทีที่แปดสิบหก โยนครับ จ่ายติด เสร็จเฟอร์ดินานด์ ได้โอกาสสวนแล้วครับ มานายครับ ชิโนล่า
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes.
ชิโนล่าโยกหลอกไปทีหลุด แล้วไปแล้วครับ โยฮันครับ โยฮันครับ เห็นตรงกลางว่างก็ปาดเข้ามา อานายจบสวย เนี่ยครับ จังหวะที่เขาพลาดเราต้องลงโทษให้ได้นะครับ ไม่งั้น เราก็ไม่ได้อะไรจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
Leeds United goal,
ก็ปาดเข้า มาจบง่ายๆ
number nine.
ก็จบไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์นะครับ สำหรับเกมหลังขึ้นแรงค์หนึ่งล้านนะครับ ก็จบไปแล้วครับ เดี๋ยวช่วงท้ายเรามาดู สถิติหลัง เกมกันว่า
Ladies and gentlemen, I'm sorry the breeze
สิ่งที่ผมเคยบอกไปตลอดเวลาว่าสิ่งที่ทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ โอกาสแพ้น้อยลงนะครับ ก็คือ
Bye-bye.
ค่าความแม่นยำในการส่งนะครับ ผมแม่นยำเก้าสิบเอ็ดนะครองบอลมากกว่าเล็กน้อยนะครับ ยิงเข้ากรอบยิงหกเข้ากรอบห้าเป็นประตูสาม แล้วก็ของเขายิงหนึ่งไม่เข้ากรอบเลยไม่มีประตูนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เดือดเดือด สำหรับจบไปแล้วนะครับสี่ สี่เกมนะครับที่ผ่านมาแล้วก็รวดเดียวขึ้นล้านเลยนะครับ กราฟชันๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆเน้นเรื่องของการส่งบอลให้แม่นยำมาก่อนเลยนะ ส่งบอลแม่นยำ การจังหวะทำเกมรุกไม่ต้องรีบเอาบอลขึ้นหน้ามากเกินไปนะครับ ถ่ายบอลหาจังหวะให้เพื่อนมีช่องแล้วเราค่อยค่อยส่งไปแล้วทำประตูมันจะมีโอกาสมากกว่านะครับ แล้วเรื่องของเกมรับก็มีสติครับ พยายามอย่าสวิตช์ตัวมั่วครับ ถอยได้ถอยชนได้ชนหาจังหวะดีๆ ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้จริง เราถอยดีกว่า ถอยรอดีกว่า อย่างน้อยเราได้ถอยนะครับ มันก็จะหลุดหลุดยากขึ้นนะครับ ก็สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ได้ประโยชน์ยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวช่วงท้ายผมทำไฮไลท์การยิงประตูไว้ให้ดูนะครับ